สวัสดีค่ะ คลิปนี้มันเป็นคลิปการงานการเงินนะคะ ของครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนี้ เป็นของชาวราศีพฤษภแล้วนะคะ คลิปนี้ ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องบุษบาพยากรณ์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามกันมานะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งถ้าใครมาฟังแล้วไม่ถูกใจหรือไม่ถูกจริตยังไงเนี่ย นี่คือการเปิดดวงโดยรวมเนาะ แล้วก็อยากจะให้ฟัง ไม่ชอบก็ผ่านได้ไม่เป็นไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะ ไม่อยากให้มีใครมาดราม่า เพราะว่าช่วงคลิปความรักนี่รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาดราม่าหน่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ชาวพฤษภการงานการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานการเงินของราศีพฤษภ ขอดูงานก่อน งานก่อนอื่นเลยอ่ะ โอเค King of Pentacles ชาวพฤษภเรื่องงานช่วงครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมนี้นะคะ ในบางท่านเนี่ยต้องบอกว่าในบางท่านนะคะ มีแนวโน้ม ก่อนหน้านี้บางคนออกจากงานมาแล้ว หรือด้วยเรื่องอะไรก็ตามมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือมีปัญหากับเจ้านายนะคะ ดูเหมือนคุณ ยังอยากที่จะกลับไปทำงานเก่าเลยอะยังอยากจะไปทำงานอยู่ที่เดิมเลยนะคะ ช่วง อารมณ์ครึ่งเดือนหลังนี้นะ ดูเหมือนคุณยัง มีความ เขาเรียกว่าอะไร ยังมีความแบบอยากที่จะกลับไปทำงานอยู่ที่เดิมอยู่เลย ในบางท่านทำงานอยู่แล้ว หรือมีหน้าที่การงานอยู่แล้วก็ ดูเหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องงานของคุณด้วยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ คุณอยาก มีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง แน่ๆในบางกรณี นะคะ หรือในบางคน น่ะงานมีปัญหากับผู้ใหญ่ที่ทำงานก็ได้นะ อาจจะมีปัญหานิดหน่อย แล้วก็มันทำให้คุณดูเหมือนว่า คุณออกจากงานมาแล้วแหละ คิดว่าน่าจะออกจากงานมาแล้ว แล้วทำให้คุณดูแบบ ยังอยากจะทำที่เดิมอ่ะ ยังอยากที่จะทำที่เดิมอยู่เลยนะคะ ในบางท่าน ในเรื่องหน้าที่การงานของคุณ แต่ก็ดูแล้วงานของคุณก็ น่าจะ ในบางคนงานก็น่าจะดูแล้วว่าต่อให้งานของคุณก่อนหน้านี้มันมั่นคงยังไงอ่ะ ดูเหมือนตอนนี้งานของคุณมันเหมือนกับมีปัญหาอยู่ มีปัญหากับบุคคลแน่ๆ ไม่ได้มีปัญหากับงานนะคะ น่าจะมีปัญหากับบุคคลเนอะ ทำให้คุณแบบว่าคุณต้องยอมอ่ะ ยอมหนี ยอมเบื่อ ยอมแบบ เพราะว่า คุณยอม หรือว่าโดนไล่ออกหรืออะไรก็ตามก็แล้วแต่เนี่ย ดูเหมือนคุณก็ยังอยากที่จะอยู่ที่เก่า นะคะ ด้วยความที่คุณรักงานนี้มานานแล้ว หรือคุณทำงานตรงนี้มานานแล้วด้วยก็ตามเนี่ย มันทำให้คุณแบบว่าคุณยังอยาก อยู่อะค่ะนะคะ ถึงแม้ว่าคุณออกมาแล้วหรืออะไรก็ตามที่มันมีปัญหาทำให้คุณชะงักเรื่องงานก็ตามเนี่ย เหมือนว่าคุณยังอยากที่จะทำที่เก่าอยู่ ยังไม่อยากจะไปไหนเลยนะคะ ทำไมเป็นอย่างนี้ ขอดูซิ ขอดูหน่อยแล้วงานของคุณ มีปัญหาเรื่องอะไร อ๋อ คุณก็ช่วงเบื่อด้วยแหละ ช่วงเบื่อด้วยอ่ะ อยากได้ความก้าวหน้า อยากได้อะไรแล้วมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่เป็นไปอย่างที่คุณหวังอะค่ะ มันเป็นไม่เป็นไปอย่างที่คุณหวังต่อให้คุณหลุดออกมาแล้วหรืออะไรก็แล้วเนี่ย คุณก็ยังรอเนาะ คุณรอจริงๆรอ เหมือนกับว่าที่ใหม่คุณก็ไม่เอาหรอก คุณก็ยังรอแบบว่าเหมือนกับว่ายังอยากจะไปทำอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะคะ ในเรื่องงาน ส่วนในกรณีที่บางคนที่ ทำงานด้วยของตัวเองอยู่แล้ว หรือเป็นเปิดกิจการของตัวเองอยู่แล้ว ดูว่า งานของคุณก็ยังมั่นคงดี กิจการของคุณก็ยังไปได้ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ย เหมือนกับว่าอาจจะซบเซานิดนึง หรืออะไรก็ตาม งานของคุณหรือกิจการของคุณเนี่ยมันเกิดชะงักนิดนึงนะคะ ก็ ทำให้คุณแบบว่า เริ่มเบื่อๆอยากๆกับไอ สายงานที่คุณทำแล้วล่ะ กับอาชีพที่คุณทำแล้วเนาะ คุณเริ่มเบื่อๆอยากๆอ่ะ แต่คุณไม่รู้คุณจะไปต่อยังไงเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องงานของครึ่งเดือนหลังของชาวพฤษภาคมนะ มันน่าจะเป็นอย่างนี้ ดูเหมือนอารมณ์คุณไม่ค่อยมีความสุขกับงานเลยช่วงครึ่งเดือนหลัง ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไร ในบางคนนะคะ ในบางคนที่ว่า อาจจะมีการหยุดชะงักเรื่องงานด้วยสถานการณ์รอบข้างที่ผ่านมาก็ได้เนาะ มันก็เลยทำให้ชีวิตคุณตอนนี้คุณเบื่อ คุณไม่รู้จะไปต่อยังไง คุณไม่รู้จะอะไร นะคะ เดี๋ยวมาดูซิการเงินของคุณเป็นยังไงบ้าง การเงินของชาว พฤษภ โอ้เหมือนมีปัญหามากเลยการเงินของคุณ อารมณ์การเงินแบบเหมือนมีปัญหา ที่ผ่านมา ในบางท่านนี่ถ้ามีการติดหนี้ยืมสินกันนี่ก็ต้องระวังให้ดี นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นดูเหมือน ถ้าที่ผ่านมาคุณรอคอยเงินจากส่วนไหนก็ตามเงินจากที่ มีการติดหนี้ยืมสินอะไรกันแล้วก็ตามหรือว่าเงินส่วนไหนที่คุณรอมานานแล้วคุณแบบเหมือนจะคุณท้อเหมือนกับคุณจะหมดหวังแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้รับคำตอบนั้นนะคะอาจจะได้รับคำตอบกลับมาไอ้ส่วนที่ของคุณรอนั่นแหละค่ะนะไม่ว่าเงินมันมาจากส่วนไหนก็ตามที่คุณรออยู่อ่ะคุณลองในบางคนนะคะแบบคุณรอแล้วคุณแบบว่าเลิกคิดไปแล้วด้วยซ้ำว่า ว่าฉันจะได้อะไรประมาณนี้นะ มันจะมีการติดต่อกลับมานะคะอาจจะได้รับ เงินส่วนนั้นก็ได้ก็เป็นไปได้แต่ถ้า ได้รับเนี่ยมองดูแล้วว่า มันก็ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะคะ มันก็ยังอยู่ในช่วงที่คุณแบบว่าบางทีคุณอึดอัดน่ะ อึดอัดกับเงินที่ฉันรอตรงเนี้ย แล้วทำไมฉันไม่ได้สักที ฉันไม่ได้ครบสักที หรือฉัน ให้ฉันรอคำตอบรอแล้วรอเล่าเนี่ย เงินส่วนนั้นน่ะ อาจจะได้นะคะ อาจจะมีการติดต่อมานะคะ การติดต่อมาว่าคุณอาจจะได้ส่วนนั้น แต่ถ้าได้ยังไงเนี่ย ก็ คิดว่า มองดูแล้วว่ามันไม่น่าจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยสำหรับคุณสักเท่าไหร่อ่ะ ดูเหมือนคุณยังไม่พอใจแบบ มันอารมณ์แบบอารมณ์คุณแบบ มันไม่ใช่หรือเปล่าประมาณนี้ มันไม่ใช่หรือเปล่า ฉันจะเงินตรงนี้เป็นเงินที่ฉันต้องได้อะไรประมาณนี้ แล้วฉันไม่ได้ นะคะ ของชาวพฤษภนะ ในเรื่องการเงินนะคะ ในบางคนรอการเงินจากอะไร แล้วมันดูเหมือนว่า ไม่ว่ารอจาก งานที่คุณเพิ่งลงมือลงแรงไปแล้วเนี่ย มันก็เลยเป็นว่ามันได้ผลกลับมาที่แบบว่าคุณไม่พอใจเท่าไหร่ คุณผิดหวังอ่ะ คุณแบบ สิ่งที่ฉันต้องได้กลับมามันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆคุณอาจจะได้แบบว่าที่คุณเคยลงมือลงแรงไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องอะไรก็ตามการเงินส่วนตรงนี้เนี่ย เหมือนกับว่ามันยังไม่ไป มันไม่ใช่ มันไม่ได้เงินก้อนอ่ะ มันได้แบบว่า ทีละนิดทีละหน่อย เหมือนกับว่าคุณได้แบบประมาณว่า เงินเบี้ยหัวแตกประมาณนี้เลย ทำไมเงินแบบฉันได้มาทีละนิดทีละหน่อย มันไม่ได้ดั่งใจคุณสักทีอะค่ะนะคะ ในเรื่องการเงินของคุณ เดี๋ยวมาดูซิ ว่า เขาจะให้อะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูโชคทีหลังว่ามีไหมนะคะ โชคลาภของคุณมีบ้างไหม เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูสรุปกันก่อนว่าเป็นยังไง ในส่วนของเรื่องงานดูเหมือนคุณเครียดนะคะ คุณเครียดมากๆ คุณ เหมือนกับคุณรอค่ะ รอว่าเมื่อไหร่เขาจะให้คำตอบคุณสักทีนะ ไม่ว่าคนที่ อยากกลับไปทำงานที่เก่าหรือว่า งานที่เดิมหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ว่าทำงานในองค์กรนะคะ ดูเหมือนว่าคุณเครียดมากว่าเมื่อไหร่เขาจะให้คำตอบกับคุณสักที เนาะ คุณรอมานานแล้วจริงๆอะแต่เขาก็บอกว่าเร็วๆนี้คุณอาจจะได้รับคำตอบก็ได้ในส่วนงานที่คุณรอนะคะ คุณอาจจะได้รับคำตอบก็ได้ในส่วนนั้น อาจจะมีการ ยื่นข้อเสนอให้หรืออะไรให้ก็แล้วแต่นะ มันจะน่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีในส่วนเรื่องงานนะคะ แม้แต่คนที่ทำการค้าหรือคนทำธุรกิจของตัวเองเนี่ย มองดูแล้วเนี่ยงานของคุณยังมั่นคงนะ เพียงแต่ว่าคุณช่วงนี้คุณอาจจะเครียดมากไปหน่อย อาจจะเครียดด้วยเรื่องทำไมรายได้ฉันแบบว่ามันเป็นไปไม่เป็นไปในทิศทางที่มันไม่ดีเท่าที่ควรสักเท่าไหร่เลย มันแบบว่าได้มาแบบ ไม่พอใจประมาณว่าไม่พอใจคุณเครียดเรื่องนี้นะ แต่ดูแล้วสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยจริงๆเรื่องการงานของคุณเนี่ยมันก็ยัง ในบางท่านน่ะ ดูแล้วว่ามันก็ยัง มันได้อะค่ะ มันยังมั่นคงอยู่นะ มันยังไปต่อได้ มันยัง ไม่มีปัญหาอะไรมาก แต่ที่บางคนเท่านั้นเองที่ว่ารอโอกาสรองานรอเขาตอบรับกลับมาก็น่าจะรอนานนิดนึง บอกเลยว่าน่าจะรอนานนิดนึง แต่น่าจะมีเร็วๆนี้ก็ไม่แน่ คิดว่ายังไงก็น่าจะมีการตอบรับกลับมานะคะ ไม่ว่าในคนที่ยังทำอยากอยู่จุดเดิมหรืออยู่จุดใหม่ก็ตามนะ ส่วนเรื่องการเงินดูแล้ว ก็เหมือนอย่างงาน เป๊ะเลยที่ว่าคุณไม่ดูคุณแบบว่าคุณรอคอยเงินจากส่วนไหนของคุณก็ตามเนี่ย ก็ดูต้องรอแป๊บสักแป๊บนึงแหละ คิดว่าสักแป๊บนึงแหละ เพราะเงินส่วนนั้นเรารู้สึกว่าทำให้ชีวิตคุณเครียดมากเลยนะเนี่ย คุณอาจจะรอเงินจากเจ้านายก็ได้ หรือรอเงินจากคู่ค้าของคุณก็ได้นะคะ มันจะมีผล แต่เร็วๆนี้คิดว่ายังไงก็น่าจะ มีคำตอบให้คุณบ้างแล้วแหละ ในเรื่องส่วนเรื่องการเงินนะคะ น่าจะมีคำตอบให้คุณบ้างแล้วนะ เดี๋ยวมาดูโชคลาภกันซิว่าเป็นยังไงบ้าง ของชาวพฤษภนะคะ โชคลาภของชาวพฤษภ ก็อยากจะให้อดทนหน่อย ถ้าในเรื่องเงินแล้วเรื่องงานแล้วเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ดูสำหรับชาวพฤษภแล้วก็ไม่น่าจะโอเคสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแย่มากนะคะ มองดูแล้วว่าก็น่าไม่แย่มากอะแต่เพียงแต่ว่าด้วยความที่ อะไรที่เรายังไม่พอใจหรืออะไรหรือว่ารายได้มันไม่ดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ชาวพฤษภ มันเป็นช่วงที่ถ้าโชคลาภของคุณจริงๆแล้วเนี่ย น่าจะมีบ้างนะคะ ในส่วนของลาภลอยหรือโชคลาภในมาจากไหนของคุณก็แล้วแต่แหละ คิดว่าน่าจะมีบ้างนะคะ แต่มันก็คงไม่เยอะมาก นะ อาจจะเป็นมาจากทาง บ้านคุณอะไรประมาณนี้คิดว่านะคะ โชคลาภอ๋อบ้าน ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชคก็ ให้ดู เลขที่บ้านไว้ก็ได้ ถ้าในบางคนที่อยากจะเสี่ยงโชคกรณีอยากจะเสี่ยงโชคนะคะ ก็เซิร์ฟไว้ดูเลขที่บ้านก็ได้ แต่คิดว่าไม่อยากจะให้ เล่นมากสักเท่าไหร่ นะคะ โอเค ยู เดี๋ยวขอขยายอันนี้หน่อย เพราะว่า ทำไมมันมาตรงกับ เป็นช่วงที่คุณ เหมือนช่วงพีคของคุณเลยอะ่ะ มันเป็นจังหวะของคุณ ถ้าคุณมีโชคคุณก็จะได้จริงๆ เดี๋ยวขอดูซิ ก็ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ คุณมีได้ คุณเล่นได้ คุณอะไรได้ ต่อให้คุณมีโชคลาภหรือมีเงินอะไรเข้ามาเนี่ย มันต้องมีภาวะที่คุณต้องเสียออกไป นะ เหมือนกับว่า ถ้าจะให้บอกตรงๆก็น่าจะเป็น เหมือนทุกขลาภซะมากกว่านะคะ ของคนพฤษภนะ น่าจะเป็นทุกขลาภหรือเปล่า เพราะว่าเหมือนคุณได้มาได้มาจริงๆ ได้เยอะด้วย แต่คุณก็ต้องมีเรื่องจ่ายออกไป ในส่วนของโชคลาภนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับงานเงิน อันนี้คือโชคลาภจริงๆ ได้มานะคะเนี่ย มาจากไหนก็มาจากบ้านเลขที่บ้านของคุณนี่แหละ เลขที่ที่คุณคิดอยู่ในใจอ่ะ คุณมีเลขในใจอะไรออกมา นั่นแหละค่ะ เลขนั้นนั่นแหละ แต่ถึงกันนั้นกันนี้ก็อย่างที่บอก คุณได้มาคุณก็ต้องเสียไป โอเค คุณได้มาคุณก็ต้องเสียไปค่ะ มีเรื่องต้องจ่ายออกอยู่ดีอ่ะ จ่ายออกจนแบบ จ่ายกับไอ้เรื่องของเก่าๆของเดิมๆของคุณนั่นแหละค่ะ ของที่คุณมีปัญหาอยู่อ่ะ นะคะ เรื่องโชคลาภของคุณ เนาะ น่าจะเป็นแนวนี้ เรื่องโชคลาภมีเข้ามา แต่มีก็ต้องจ่ายแค่นั้น ไม่ใช่ไม่มีเลย นะคะ ลองดูจากเลขที่บ้าน จากสิ่งที่อยู่ในใจคุณ เลขที่อยู่ในใจคุณ หรือเลขจาก ถ้าจะบอกว่าเลขความฝันก็ อาจจะได้บ้างมั้งหรือเปล่าก็ไม่ทราบเดี๋ยวก่อนนะคะ โอเคถูกต้องเลย เลขที่คุณฝันน่ะล่ะ เลขที่ฝันเลขจากบ้านนะคะหรือเลขที่อยู่ในใจของคุณที่คุณคิดแล้วคิดอีกเนี่ยเลขนั้นน่ะนะมันอาจจะมา ให้โชคคุณนะคะโอเคของชาวพฤษภก็ถ้าเรื่องตำแหน่งการงานการเงินเนี่ยก็ดูว่าไม่น่าจะย่ำแย่มากสักเท่าไหร่นะคะแต่เรื่องโชคลาภก็บอกเลยว่ามีแต่ พอคุณได้มาแล้วคุณก็อาจจะเสียเงิน เสียไปจ่าย กับค่าใช้จ่ายของคุณที่ว่าก่อนหน้านี้ที่คุณมีปัญหาค่าใช้จ่ายอะไรมานั่นแหละนะมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกขลาภไป โอเคค่ะของชาวพฤษภก็คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปหน้าของชาวพฤษภก็น่าจะเป็นของเดือนถัดไปแล้วล่ะนะคะเดือนมิถุนาแล้ว ก็ขอให้โชคดีนะคะชาวพฤษภนะคะสวัสดีค่ะ